ชุมทางดาวทอง
ปี23กะทิวิลาสินีคูณขุนทศสาวน้อยวัย10 ขวบที่จะมาส่งพลังความสดใสให้กับทุกคน
วันนี้นะคะน้องกะทิก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณยายทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้น้องกะทิด้วยนะคะ
กะทิเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
มีตื่นเต้นฟังมาหลายคนและพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนะ
พี่ๆก็เก่งทุกๆท่านเลยค่ะ ก็สุดยอดมากๆค่ะ
กะทินี่ทำหน่อยงวดที่แล้วว่าลุงสามารถเข้าบอกกะทิรองเป็นยังไงลูก
อย่าเรียกลุงสิพี่บ่า
ขอโทษพี่สามารถโอเคพี่สามารถเขาบอกว่ากะทิร้องเป็นไงบ้างลูก
พี่สามารถ
หนูขาดเรื่องพลังเสียงค่ะ
แล้วลูกไปแก้ไขยังไงลูก
แล้วกะทิ ใช่
ก็ต้องฝึกซ้อมร้องทุกๆวันค่ะ เรียกพลังเสียง
รอบแรกอีหลาวผลงานเพลงไหนมาประกวดคะ
เพลงมักอ้ายหลายเด้อค่ะ
มือนี่ล่ะเอาเพลงใดมาประกวด
โอ้ละน้อค่ะ
เต็มที่
มองหน้าพี่ปีชาพลไว้นะลูกพี่ก้องห้วยไร่นั่งอยู่ตรงนั้น
ไม่แน่กลุ่มนี้เป็นฟ้าผ่าก็ได้นะ
ใช่
ฮะมาดูครับน้องกะทิ ID 23 ครับผม
สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงชาวอินดี้หน่อยค่ะ It's my life children freestyle จนใครๆมองเราไม่ดี อีลาบันนอกแต่งโตเกาหลี ฟังเพลงอินดี้ป๊อปแดนซ์และบอยแบนด์ ใช้ชีวิตที่มันแตกต่าง กินนอนนั่งก็กอบโคเลีย จนอีพอเพื่อนใจละเหีย สุดท้ายจะหูโตต้นเฮาเป็นจังใด เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสาน มีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำ มีลาบมีก้อย มีจุซอยจำ ยังจดยังจำวิธีบ้านเฮา เสียงพินหาว เสียงแค้นยาว ยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาว ยังเต้นรำวงตอนที่ต้องเกี่ยวสาว บ่ลืมเรื่องราวบุญฮีต12และของ14เบิ่งให้ซ้ำใดก็ตายบ่ลา ยังได้คืนกลับเมื่อเฮือนคือเก่า คงสิคือคำพูเท่าเว้าคันเจาะเลือดเจ้าสิเห็น แต่ลาวอ้อยต่อย เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจดยังจำวิธีบ้านเฮาเสียงพินหาวเสียงแค้นยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นรำวงแบบที่ต้องเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮีต12และของ14เสียงพินหาวเสียงแค้นยาวยาวเจ้ายาวละยาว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 โอ้โอละโนโอ้โอละโนโอ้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 เป็นอีหลาไทยบ้านเป็นอีหลาไทยบ้านเป็นอีหลาไทยบ้านบ่ลืมชาติเผ่าพันธุ์เป็นอีหลาไทยบ้านโอ้โอ้โอละโนโอ้โอ้ one two let's go เพราะอัตลักษณ์มันปักที่ใจจะอยู่ที่ใดฉันก็ไม่ลืมมันอยู่ในที่แห่งหนใดขึ้นชื่อว่าไทยนี่แหละที่ยืนน้องเป็นอีหลาไทยบ้านปัตตะกัวต้องย่านว่าน้องจะลืมจะสืบจะสานซาสิ่งใดบ่มีอันใดตีมาคืนยังยืนอยู่บนวิถียังใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันจะเหนืออีสานออกตกพวกเราทั้งหมดเมืองไทยเหมือนกันต้นไม้หงไม่ลืมรากมันก็เติบโตไปทุกๆวันแต่หากต้นไม้นั้นลืมรากเหง้าก็กลายเป็นเถ้าขี้ผงเหมือนกันเด้อ โอ้โอ้
เหนื่อยไหมเอาจริงๆร้องเพลงนี้พี่อยากรู้
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราคงต้องให้คณะกรรมการนะคะบอกหน่อยนะคะว่าน้องกะทิเป็นยังไง ต้องพี่ปรีชาพลก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอชมผู้ปกครองของน้องนะครับพ่อแม่เขาเตรียมน้องได้ดีมากสำหรับกะทิทำวันนี้ข้อแรกนะครับแปลงเนื้อจากที่พี่ก้องร้องมาเป็นน้องกะทิเองเนี่ยแปลงเนื้อได้ดีมากนะครับเก่งมากใครเป็นคนแปลงให้ครับ
คุณพ่อค่ะช่วยกันแปลง
อ๋อนี่เก่งมากครับแล้วก็ข้อ2ก็คือน้องกะทิรำสวยมากต่างหากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจจังที่เราเห็นคนวัยนี้ฮะแล้วทำได้ขนาดนี้นะครับเพลงนี้จะเห็นว่ามันมีส่วนดนตรีที่ยากมากนะครับเป็นความตั้งใจนะครับที่เราอยากให้ดนตรีให้มันยากโจทย์มันคืออยากทำเพลงร็อกของคนอีสานนะครับตัดด้วยเพลงแรปเข้ามาโดยให้ปู่จานมาแรปให้สำหรับน้องกะทิเองวันนี้หาข้อติลำบากมากครับขอดูอีกรอบหนึ่ง โชคดีครับ
โอ้โห เอาใจช่วยขอให้ผ่านไปสู่รอบต่อไปเนอะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากสับโน้ตตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกคำเลย โอ้โหแรปก็ตรงนะฮะลงทุกคำแล้ว control โน้ตตัวต่ำก็ได้สูงก็ได้คือ control ได้ทุกตัวเป๊ะเป๊ะทุกตัวเลย มีอนาคตครับ
คุณพ่อไวยพจน์ค่ะ
ขอชื่นชมพ่อแม่เขาที่สอนให้ลูกร้องได้ดีมากขอให้
โชคดี มาด้านนี้นะคะ
อาจารย์นนท์ค่ะ
เป็นเพลงที่ร้องยาก แล้วน้องกะทิทำได้ดีมากเลยครับการแสดงกับร้องลงตัวกันพอดีนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
สำหรับผมเอาเป็นว่าผมจะรอดูผลงานของเขานะครับใน โลกของศิลปินอินดี้คนต่อไปครับขอบคุณครับ
วันนี้หนูเตรียมตัวมาดีมากลูก โดยเฉพาะท่อนแรปชอบมากเลย ทั้งเพลงไหลลื่นหมดเลยครับ ฟังแล้วมันลงตัวมากนะครับ วันนี้ขอให้ได้เข้ารอบครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับ เหมือนมีช่วงบางช่วงที่แบบ พวกเมโลดี้ที่มันกำลังประคองเพลงไปมันดูเหมือนจะหายไปนะ แต่ปรากฏว่าเวลาดนตรีมาแบบ full band ปุ๊บน้องยังอยู่ในคีย์เพลงของเขาอยู่ ถือว่า เก่งมากโชคดี
ขอบคุณค่ะ
ชอบครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ระวังคนที่ใส่แว่นสีดำแค่นั้นเองครับผม
ให้ระวังตัวเอง
น้องโชว์ได้มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็น้องมีพรสวรรค์ แล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในความฝันนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ทั้งดนตรีทั้งส่วนทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเก่งมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องทำได้ดีทุกอย่างเลยวันนี้ แต่นะขอเติมอีกนิดหนึ่ง เรื่องของความเป็นธรรมชาติ ครับตรงนี้อย่างอื่นสมบูรณ์มากครับ สวยงามขอบคุณครับ
ขอบคุณ